ชุดดำเขาก็รู้กันอยู่แล้วค่ะพี่หนุ่มว่ามันเป็นการไว้ทุกข์ก็ใส่มาไว้ทุกข์ให้หลังจากนี้คุณอาจจะต้องแบบน่าเศร้าอกตมอ่ะ หนูว่ากระดาษชำระบ้านหนูยังหนากว่านี้เลยอ่ะ
พูดไปฟุ้งเฟ้อโอ้โหยังกับอะไรมาจากดวงดาวดวงสวรรค์แต่มันหาหลักฐานอะไรไม่เจอใครก็พูดได้ไอ้ดอกทองแบบนี้นะฮะทอง 99.99 มันจะ9ตอนไหนมันก็คือกระดาษแหละ
พี่ฉีกไฉสินเอี้ยเขาเลยเหรอ
สี่บ้าบอคอแตกอะไรเนี่ยมันคือกระดาษ
พี่ โอ้พี่
มันคือกระดาษ โปรยตอนไหนก็ได้เอาคุณดูเอากล้องจับเอากระดาษไหมล่ะ
โอ้ตายแล้วพี่ อย่างบางเคสเนี่ยนะจะซื้อบ้านให้เด็กที่เขาจะเลิกกันเนี่ยไอ้อย่างเคสอย่างเงี้ยมองยังไงเอาอันเนี้ย
เป็นญาติฝ่ายไหนกับเขาล่ะไปสร้างบ้านให้เขาอ่ะ แล้วหนูเกลียดคำพูดว่าเขาทำความดีเขาช่วยเหลือสังคมแต่ในใจหนูมันจะมีคำถามอยู่หนึ่งคำถามตลอดเวลาว่าแล้วเงินที่เขาเอามาช่วยสังคมนี่เขาเอามาจากไหน แต่เดี๋ยวนี้มันจะมีศัพท์ใหม่ก็คือไม่ได้แค่ฟอกเงินและฟอกบุญ
มันเป็นเรื่องของเส้นเรื่องการตลาด1,000,000%สรรพากรต้องเข้า14 ล้านทำงานมา5 ปี5 ปีกำไร14 ล้านพอไหมที่จะซื้อซุปเปอร์คาร์เต็มบ้าน และพอไหมที่เขาจะเอาเงิน มาโปรยแจกทำคอนเทนต์แบงค์พันเป็น10 ล้านผมบอกเลยถ้าสรรพากรไม่เข้าไม่ได้ยุนะแต่ต้องไป ผมให้คำคำหนึ่งไม่มีใครหรอกที่ขายของขาดทุนเพราะฉะนั้นมันไม่มี
แล้วก็เมื่อกี้มีคนแบบคอมเมนต์เห็นอันนี้บอกว่าอิจฉาแม่เหรอทุกคนมีแม่คนเดียวค่ะ ไม่เอานะคะคิดเงินทุกดอกแล้วบอกของแถมไม่เอาค่ะ
ยังคงเดือดระอุอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนะคะกับการขยี้ดราม่าปมซื้อทองนะคะจากร้านแม่ตั๊กค่ะจนกลายเป็นมหากาพย์ดราม่าประเด็นแตกไปต่างๆนานานะคะแต่นับวันค่ะก็ยิ่งไฟลามทุ่งไปกันใหญ่ค่ะท่านผู้ชมโดยล่าสุดนะคะยังคงมีลูกค้าค่ะแห่นำทองนะคะที่เคยซื้อค่ะไปคืนที่หน้าร้านทองของแม่ตั๊กอย่างต่อเนื่องขณะที่ในวันที่ 26 กันยายนนะคะเป็นวันที่ 4 แล้วค่ะที่รายการโหนกระแสค่ะได้เดินหน้าชำแหละเรื่องนี้ในตอนเอาเงินบาปมาสร้างเป็นเงินบุญทั้งนี้ค่ะสืบเนื่องจากกรณีที่ในรายการโหนกระแส EP ที่ผ่านมานะคะมีการพูดถึงการบริจาคเงินค่ะของคนดังนะคะจนเป็นเหมือนกับแม่พระค่ะที่หลายคนให้ความศรัทธาแต่ว่าเป็นการเอาเงินบาปค่ะมาสร้างเป็นเงินบุญหรือไม่โดยมีผู้ร่วมรายการนะคะประกอบด้วยคุณแพรรี่ไพรวัลย์วรรณบุตรค่ะและคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลนะคะหรือว่าบอสณวัฒน์แห่งเวทีมิสแกรนด์นั่นเองค่ะโดยได้มาร่วมถกประเด็นนี้กันสนั่นนะคะหลังจากที่ทั้งคู่ค่ะได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเตือนภัยสังคมและพร้อมกับชี้ข้อสงสัยค่ะในการทำธุรกิจนะคะให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปตรวจสอบค่ะโดยคุณแพรรี่ค่ะได้กล่าวถึงเรื่องนี้นะคะว่าตอนนี้มีศัพท์ใหม่เรียกกันว่าฟอกบุญ เกิดขึ้นในโซเชียลก็คือการเอาเงินที่ทำธุรกิจค้าขายแบบไม่ค่อยสบายใจไปทำบุญเพื่อสร้างโปรไฟล์ให้ดูว่าเป็นการช่วยเหลือคนใจบุญใจกุศล ทั้งนี้ที่กล่าวไม่ได้หมายถึงแม่ตั๊กแต่อย่างใดแต่ว่าหมายถึงบุคคลทั่วๆไปหลายเคสในปัจจุบันค่ะเรื่องประเภทที่เหมือนกันกับเคสร้านทองนะคะมีเยอะขึ้นค่ะแต่ว่าไม่สามารถออกมาพูดได้เพราะว่ามักจะโดนนะคะลูกหาบของคนที่พูดค่ะตามมาด่านะคะแต่มันก็เป็นสิ่งที่ควรพูดนะคะแล้วก็เรื่องที่มีการเอาเงินบาปมาสร้างเป็นเงินบุญนั้นนะคะมันเหมือนเป็นการ PR นะคะพร้อมกับตั้งคำถามว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นการฟอกเงินฟอกบุญหรือไม่นะคะอยากจะเตือนภัยผู้บริโภคว่าของฟรีมันไม่มีบนโลกพร้อมกับออกตัวนะคะว่าวันนี้เนี่ยตนได้สวมดอกไม้สีทองมาเพราะเป็นเครื่องประดับนะคะไปเดินหาซื้อตามแถวสำเพ็งนะคะก็ได้มาเป็นถุงๆค่ะเรื่องที่ตนเนี่ยออกมาพูดไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่สังคมค่ะควรตระหนักรู้แล้วก็ไม่ควรจะถูกเอาเปรียบแบบนี้อยากจะให้คุณมีสติเวลาซื้อของออนไลน์ขณะที่คุณณวัฒน์นะคะก็ได้กล่าวว่าเกือบทุกเคสเลยที่เอางานบุญนะคะมาบังหน้ามันเป็นเส้นเรื่องของการตลาด1,000,000%คนหนึ่งคนไปทำบุญก็ต้องมีการถ่ายคลิปกล้องหน้ากล้องหลังมีสคริปต์ทุกอย่างเพราะนี่คือการสร้างฉากให้คนเข้าใจว่าบุคคลนี้เป็นคนแบบนี้เพราะว่าการที่เราเนี่ยจะขายเครื่องรางของขลังมันก็ต้องมีการทำให้คนเชื่อถือในตัวเราจริงๆไปช่วยชีวิตเขาทำบุญแล้วก็ดูสูงส่งอลังการขอให้ตั้งข้อสังเกตไว้เลยว่า 80% ใครที่ทำคลิปช่วยเหลือเนี่ยล้วนเป็นการสร้างฉากทำให้เข้าใจผิดส่วนตัวมองว่าลึกๆแล้วคนแบบนี้ไม่ได้อยากจะช่วยคนจริงๆแต่แค่อยากจะมีคนคอยติดตามอยากจะมี engagement และทางวัดเองก็เช่นกันไม่ได้อยากจะให้รับบริจาคจากคนเหล่านี้อย่าไปร่วมฟอกบุญกับเขาพร้อมกับได้มีการตั้งคำถามนะคะว่าแม่ตั๊กเนี่ยเอาเงินมาจากไหนมาซื้อขายทองนะคะเพราะว่ากำไรร้านขายทองที่จดทะเบียนไว้ในปี 66 มีกำไรนะคะอยู่ที่ 3 ล้านบาทแต่ทรัพย์สินนาฬิการถหรูค่ะกระเป๋าแบรนด์เนมบ้านหรูมูลค่ารวมๆแล้วนะคะคาดว่าน่าจะอยู่ที่หลักร้อยล้านถึงพันล้านบาทกันเลยทีเดียวจี้นะคะว่าต้องตอบคำถามนี้กับสังคมให้ได้ค่ะกรณีที่แม่ตั๊กนะคะอ้างว่าดอกไม้สีทองหรือของแถมอะไรต่างๆค่ะได้มาจากฮ่องกงนะคะต้องมีหลักฐานให้ชัดว่าเอามาจากฮ่องกงจริงหรือไม่แล้วการที่เขาทำธุรกิจออกหน้าอะไรต่างๆเนี่ยแต่กลับไม่มีชื่อของตัวเองอยู่ในบริษัทเลยนะคะมันแปลกค่ะมันมีความไม่ชอบมาพากลอะไรหรือไม่ซึ่งบอสณวัฒน์นะคะก็ได้ขอสะกิดไปถึงสรรพากรค่ะให้ตรวจสอบเคสนี้ด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีประเด็นนะคะของน้องผู้การแล้วก็น้องแมงปอค่ะที่แม่ตั๊กนะคะได้ไปไลฟ์ขายของค่ะซึ่งจะต้องพูดกันนะคะให้สังคมได้เคลียร์ค่ะส่วนในประเด็นไลฟ์นะคะที่มีการแกะกล่องพัสดุตีกลับค่ะว่ามีซองแดงนะคะใส่เงินไปด้วยค่ะแต่ว่าลูกค้าเนี่ยไม่อยู่รับของนะคะเอามาแกะเนี่ยเจอเงินในซองหลายร้อยบาทบางกล่องนะคะก็มี iPhone ค่ะในเรื่องนี้เองค่ะได้ตัวแทนนะคะจากทางฝั่งของ Flash Express ค่ะได้มาให้ข้อมูลด้วยนะคะและช่วงหนึ่งของรายการค่ะท่านผู้ชมค่ะก็มีการโฟนอินนะคะกับคุณเพชรพันปีซึ่งถูกระบุนะคะว่าเป็นพี่สาวคนสนิทของแม่ตั๊กค่ะได้โฟนอินเข้ามาชี้แจงนะคะในประเด็นที่มีคนบอกว่าคุณเพชรพันปีเนี่ยเป็นคนแนะนำให้แม่ตั๊กนะคะโทรหาคนนั้นโทรหาคนนี้เพื่อขอเคลียร์โดยทางพี่หนุ่มกรรชัยนะคะก็ได้ฟาดกลับไปแบบจุกๆเรียกได้ว่าโหนกระแส EP นี้นะคะถึงรถจนพลาดไม่ได้เลยทีเดียวเริ่มต้นทางรายการค่ะคุณแพรรี่นะคะก็แจกดอกไม้สีทองให้กับพี่หนุ่มกรรชัยแล้วก็บอสณวัฒน์ค่ะด้านบอสณวัฒน์นะคะก็ไม่รอช้าค่ะเปิดคลิปนะคะของผู้ใช้งานบน TikTok รายหนึ่งค่ะเปิดเผยนะคะว่าดอกไม้สีทองนะคะตอนนี้ที่จีนเนี่ยผลิตเยอะมากเลยในราคาแค่หลักหน่วยของบ้านเรานะคะทำให้บอสณวัฒน์นะคะที่ทำงานด้านการขายของมานานค่ะอยากจะรู้นะคะว่าตัวสินค้าที่เป็นดอกไม้ทองนั้นค่ะ ได้มายังไงนะคะนำเข้ามาจากไหนนะคะเพราะว่าสินค้าที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนั้นต้องมีหลักฐานการนำเข้าและจะต้องมีบริษัทตัวกลางนะคะนำเข้ามาด้วยเพราะถ้าเราไม่มีนะคะก็แสดงว่ามั่วธุรกิจค่ะมั่วเรื่องระบบภาษีต่อมาค่ะทางรายการโหนกระแสนะคะก็ได้มีการเปิดคลิปไลฟ์ค่ะที่แม่ตั๊กนะคะได้เปิดเผยว่าทองคำแผ่นที่ร้านนั้นเป็นทอง 99.99% งานนี้บอสณวัฒน์นะคะได้เผยคลิปค่ะว่าคลิปนี้แม่งโคตรสำคัญเลยจะเป็นบทสรุปนะที่จะจัดการทางกฎหมายได้ถ้าคปค.เอาจริงเนี่ยเพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่สคบแล้วนะมันจะเข้าสู่คปค.เพราะว่ากองสถาบันมันคนละมุมกันจริงๆเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอกครับทอง 99.99% มันจะก้าวตอนไหนมันคือกระดาษนี่แหละพร้อมกับได้ฉีกทองแผ่นนี้ทิ้งนะคะทำเอาพี่หนุ่มกรรชัยต้องร้องห้ามนะคะว่าคุณฉีกของเขาเลยหรอซึ่งบอสณวัฒน์นะคะบอกว่าแล้วจะมาลงนู่นลงนี่ลงอะไรจากฮ่องกงมันจะบ้าหรอขอโทษนะถ้าคำพูดที่เขาพูดว่าทำให้ร่ำให้รวยเนี่ยคนที่รวยมีคนเดียวเลยคือคนขายคนขายรวยจะตายไม่รวยจะมีรถเป็น10 คันหรอเขามีทุกอย่างเพราะว่าเขารวยแต่การที่คุณพูดแบบนี้เนี่ยมันประจักษ์ด้วยหลักฐานความรับผิดชอบเนี่ยมันไม่พอมันต้องถูกลงโทษถ้าเป็นจริงผมอินกับคนจนนะเพราะว่าผมจนมาก่อนผมเห็นคนที่มารอหน้าร้านผมก็ส่องตลอดนะว่าเวลาต้องมีเงื่อนไขนู่นนั่นนี่ผมว่าอะไรเบาได้ก็เบาแค่นี้เนี่ยก็เยอะเกินไปแล้วมันจะได้ทุเลาลงบ้างถ้าเกิดว่าไปพูดจาแล้วก็มีเงื่อนไขที่มันกำลังผิดพลาดแล้วก็ต้องแก้ไขมันจะไปกันใหญ่ไม่ควรที่จะเป็นแบบนั้นแต่เอาจริงๆนะถ้าอันนี้เนี่ยทองแผ่นเนี่ยเอามาจากเขาเขาน่าจะพูดไม่จริงมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นกระดาษจะโปรยตอนไหนก็ได้ทองบ้าอะไรคนไทยไม่ได้ฉลาดอยู่แค่2คนนะบอกไว้ก่อนก่อนที่จะขยี้ต่อนะคะว่าวันหลังเนี่ยถ้าจะขายใหม่นะคะก็บอกว่าทองของคุณเนี่ยเป็นทองม้วนให้ลูกค้าไปเลยเพราะว่ามันก็ทองนะคะและที่บอกว่ามีการอ้างว่าสินค้าทุกชิ้นของคุณมีการผ่านพิธีกรรมนะคะที่ฮ่องกงมีหลักฐานมาแสดงต่อหน้าประชาชนไหมพูดไปฟุ้งเฟ้อแต่ว่าหาหลักฐานไม่เจอใครก็พูดได้ต่อมาพี่หนุ่มกรรชัยก็ได้เปิดประเด็นนะคะปิดตาท้าวเวสสุวรรณค่ะที่หน้าร้านทองของแม่ตั๊กนะคะถามคุณแพรรี่ค่ะว่าในฐานะมิสเปรียญ9เนี่ยประเด็นนี้นะคะมันเป็นยังไงค่ะมันคืออะไรกันแน่ด้านคุณแพรรี่นะคะบอกว่าท้าวเวสสุวรรณตาบอดหรือเปล่าคะทำเอาสะดุ้งกันทั้งพิธีกรแล้วก็แขกรับเชิญร่วมรายการค่ะก่อนที่จะกล่าวต่อนะคะว่าคนเราบูชาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอะไรที่เป็นความเชื่อแบบนี้แต่ถ้าทำในสิ่งที่ไม่ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ช่วยไม่ได้ขณะพี่หนุ่มกรรชัยนะคะได้บอกนะคะว่ามีคนบอกถึงสาเหตุที่ต้องนำผ้าแดงมาปิดตาเอาไว้เพราะว่ายังไม่ได้เบิกเนตรตามความเชื่อของคนยุคเก่าที่ยึดถือกันมาแต่โบราณขณะที่อีกเสียงก็มองว่าอาจจะเป็นการปิดหูปิดตาไม่ให้ทราบมากกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งด้านของคุณแพรรี่นะคะได้บอกนะคะว่าประเด็นของท้าวเวสสุวรรณเนี่ยคนเรานะคะถ้าทำอะไรไม่ดีไม่ได้ว่าใครนะแต่ว่าถ้าบูชาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นความเชื่อแบบนี้ถามว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนจะมาช่วยจะมาเกื้อกูลแต่เราเนี่ยไม่รู้เหตุผลของเขาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เบิกเนตรหรือว่าอะไรตามความเชื่อก็เลยปิดหูปิดตาเอาไว้ก่อนไม่ต้องกลัวหรอกค่ะนักข่าวลงฉ่ำขนาดนั้นมีประโยชน์อะไรคะแบบนั้นน่ะมันปิดไม่ได้หรอกพระพุทธเจ้าเนี่ยบอกว่าไม่มีที่ลับสำหรับคนไม่ดีขอพูดแบบกว้างๆแล้วกันถ้าใครจะทำเพราะว่าเชื่อเรื่องนี้ไม่ต้องไปทำเพราะว่ามันไม่ได้มีประโยชน์เดี๋ยวนี้เนี่ยก็ทำกันเนาะเอายักษ์ไปยืนเฝ้าหน้าร้านบ้างจริงๆยักษ์เนี่ยอยู่ตามวัดนะอันนั้นเนี่ยประตูร้านทองหรือว่ามันคือวัดแจ้งวัดโพคะมันปิดไม่ได้หรอกพระพุทธเจ้ายังเคยบอกว่าไม่มีที่ลับสำหรับคนที่ไม่ดีอันนี้พูดแบบกว้างๆแล้วกันถ้าใครจะจำเนี่ยเพราะว่าเชื่อเรื่องนี้ก็ไม่ต้องไปทำด้านของบอสณวัฒน์นะคะได้กล่าวเสริมค่ะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างนะคะ อย่าเอาไปยุ่งเรื่องการค้าค่ะ เพราะว่าการที่นำมาตั้งในสถานที่แบบนี้นะคะ อาจจะสร้างมิติความเชื่อค่ะ ในทิศทางอื่นนะคะ เพื่อให้คนเนี่ยรู้สึกว่าที่แห่งนี้นะคะ เป็นที่พิเศษทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยนะคะ ต่อให้เอาท้าวเวสสุวรรณค่ะ ไปตั้งเพิ่มอีก 10 องค์นะคะ เรื่องนี้ก็ไม่มีวันจบง่ายๆค่ะ พี่หนุ่มกรรชัยนะคะ ก็ได้เปิดประเด็นไลฟ์ค่ะ ที่มีการแกะกล่องพัสดุตีกลับนะคะ ว่ามีซองแดงใส่เงินไปด้วย แต่ว่าทางลูกค้าเนี่ยไม่อยู่รับของนะคะ เอามาแกะโชว์กล้องค่ะ เจอเงินในซองนะคะ หลายร้อยบาทค่ะ บางกล่องเนี่ยก็มี iPhone อยู่ในนั้นนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เองนะคะ ได้ตัวแทนจากทางฝั่งของ Flash Express นะคะ มาให้ข้อมูลค่ะว่าเรื่องของกล่องพัสดุตีกลับนะคะ หรือว่า label ค่ะ ติดหน้ากล่องนะคะ จะต้องพิมพ์ออกมาใหม่สลับชื่อผู้ส่งผู้รับนะคะ และรายละเอียดเนี่ยจะต้องเยอะค่ะ และคำว่าตีกลับนะคะ ก็จะไม่ใหญ่ขนาดนี้ด้วย ถามว่าสิ่งที่ปรากฏในไลฟ์นะคะ เป็นของจริงหรือไม่ค่ะ ทาง Flash Express นะคะ บอกเพียงว่าขนส่งที่มีมาตรฐานทั่วไปจะไม่ทำกันแบบนี้ค่ะ ทางด้านของบอสณวัฒน์นะคะ ก็ได้ให้ความคิดเห็นค่ะ เป็นการตลาดนะคะ ตนมีสิทธิ์ที่จะบอกความเห็นส่วนตัว เห็นเลยว่านี่คือการตลาดทำคลิปออกมาโน้มน้าวว่ามันมีจริงๆทำให้เรารู้สึกว่าเสียดาย เพราะว่าเขาเนี่ยให้สัญญาว่าขั้นต่ำเนี่ยมี 100 500 1,000 5,000 และ 10,000 แต่ว่าถ้าขายสบู่ได้ครบ 2 ล้านก้อนเนี่ยก็จะมีซอง 100,000 บาททันทีนะคะ อันนี้คือการที่ complete mission นะคะที่เขาวางเอาไว้ แต่ระหว่างทางตอนนี้แสนยังไม่มาทุกคนก็ต้องเร่งเท่าที่ตนดู ตนมีคำตอบอยู่แล้วในใจตนว่าผู้ชมก็รู้ตนเนี่ยไม่เชื่อว่ามันจริง ซึ่งด้านของคุณแพรรี่นะคะก็บอกเช่นกันค่ะว่าไม่เชื่อค่ะ ไม่ใช่คนจะมาให้กันง่ายๆนะคะ แบบนี้ค่ะทำไมของที่ตีกลับนะคะ จะต้องเป็นของที่รางวัลใหญ่แบบนั้นล่ะคะ แต่ว่าคนที่ได้จริงเนี่ยส่วนใหญ่มีแต่แบงค์ร้อยแบงค์20ซึ่งพี่หนุ่มกรรชัยนะคะ ก็บอกว่ามีข้อมูลนะคะที่ส่งมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าเขานะคะ F แล้วก็โอนเงินนะคะ จ่ายพร้อมกับสลิปค่ะ แล้วก็รับของนะคะ แต่ว่ามันตีกลับได้ไหมแบบนี้นะคะ ทางด้านของ Flash Express นะคะ ก็บอกว่ามันตีกลับได้ แต่ว่าไม่มีใครหรอกนะคะ ที่จ่ายเงินแล้วจะตีของกลับ ดังนั้นโอกาสที่จะส่งไม่สำเร็จเนี่ยมันน้อยมาก ต่อมาพี่หนุ่มกรรชัยนะคะ ก็ได้เดินหน้าต่อค่ะ ถามเกี่ยวกับประเด็นนักบุญนะคะ เอาเงินได้จากการทำบาปค่ะ เอาไปทำบุญนะคะ มันได้บุญไหมคุณแพรรี่ค่ะ ได้บอกนะคะว่าเอาจริงๆนะ หนูไม่อินนะ แล้วหนูก็รู้ทันไอ้พวกนี้ แต่เวลาเราเห็นพวกนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่มีจังหวะพูดแล้วเราเนี่ยก็ออกมาพูดคนก็ไม่ฟังนะ แต่จะด่าเรา แล้วบอกว่าเขาเนี่ยทำความดีหนูเห็นมาเยอะมากแล้วก็เกลียดมากเพราะว่าในใจหนูเนี่ยมันจะมีคำถามอยู่หนึ่งคำถามตลอดเวลา แล้วเงินที่เขาเอามาช่วยเหลือสังคมเนี่ยเขาเอามาจากไหน แล้วรู้สึกว่าที่เขาแบ่งคืนมาเนี่ยมันน้อยมากเลยจากที่เขากอบโกยได้จากความโลภความเชื่อ ความหลงศรัทธาของคนนะคะ แล้วก็ไปน้ำหูน้ำตาไหลมองว่าเขาช่วยเหลือคนมีเมตตา แต่มันมาจากเงินของพวกหล่อนนั่นแหละ หมดเงินกับเขาเนี่ยไปเป็นหมื่นเป็นแสน แต่ว่าเขาแบ่งเงินมาให้ 10 บาท แล้วก็ไปยกย่องเขาให้เป็นแม่พระนักบุญ หนูมองว่ามันไม่ได้แตกต่างกันกับการ PR เลยการทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่การทำบุญ มันคือการ PR เมื่อวานนี้หนูได้ศัพท์ใหม่ด้วยฟอกบุญ ซึ่งด้านของพี่หนุ่มกรรชัยก็ขยี้นะคะว่าอย่างบางเคสเนี่ยที่จะมีการซื้อบ้านให้เด็กที่เขาเลิกกันนะคะ คุณแพรรี่มองยังไง ด้านคุณแพรรี่นะคะได้ตอบฟาดทันทีค่ะว่าเป็นญาติฝ่ายไหนไปสร้างบ้านให้เขาจะสร้างบ้านจะช่วยเหลือใครเนี่ยมันไม่ผิดเลยนะมันเป็นสิทธิ์ของคุณ แต่ที่มาของการทำความดีเนี่ยคุณต้องกลับไปถามตัวเองว่ามีจุดประสงค์นะคะของคุณเนี่ยอยากจะช่วยจริงๆไหมหรือว่า มีอะไรมากกว่านั้น ซึ่งด้านของบอสณวัฒน์นะคะก็ได้ให้ความคิดเห็นด้วยนะคะว่าเกือบทุกเคสเลยค่ะที่เอางานบุญมาบังหน้านะคะมันเป็นเรื่องของเส้นเรื่องการตลาดล้านเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างเนี่ยมันมีสคริปต์ผมบอกได้เลยว่านี่คือการสร้างฉากสร้างภาพให้คนหลงเข้าใจผิดให้ตั้งข้อสังเกตกันไว้เลยใครทำคลิปทำบุญเนี่ยช่วยเหลืออะไรใดๆบอกเลย 80-90% เป็นการลวงโลกด้านของพี่หนุ่มกรรชัยนะคะได้ขอวกค่ะกลับมานะคะขยี้เรื่องการสร้างบ้านค่ะถามคุณแพรรี่อีกครั้งนะคะเพราะว่าข้องใจค่ะคุณแพรรี่นะคะบอกว่าถ้ามองแบบคนนอกนะคะรู้สึกว่าอยู่ดีๆเนี่ยใครจะมาลงทุนสร้างบ้านให้เรา 7-8 แสนนะคะมันเป็นไปไม่ได้เขาเป็นญาติกับเราฝ่ายไหนแล้วมันก็กลับมาเข้าคำพี่หนุ่มที่บอกว่าของฟรีมันไม่มีในโลกเขาให้เราจริงแต่คำถามก็คือเขาเอาอะไรจากเราไปบ้างแล้วมันคุ้มไหมเพราะต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอาตัวเราไปโปรโมทสินค้าให้เขาที่เดี๋ยวมันจะทำให้เราเนี่ยมีปัญหาในภายหลังซึ่งคนที่เข้ามาในวงการเน็ตไอดอลที่มีชื่อเสียงใหม่ๆไม่ค่อยรู้ทันกันหลายๆเคสเลยเป็นแบบนี้อย่างเคสของดำดงขออนุญาตพาดพิงสุดท้ายก็มาอึดอัดใจทีหลังเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้แล้วน้ำท่วมปากสิมึงเพราะว่าเขาเนี่ยให้มึงไปเยอะต่อมาในกรณีของน้องแมงปอและผู้กันที่มีประเด็นเดือดในโซเชียลกรณีของผู้กันและแมงปอที่มีบางส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หลังจากที่แม่ตั๊กได้เชิญน้องสองคนเนี่ยไปไลฟ์ขายทองขายแหวนราคา 388 บาทซึ่งทางด้านของบอสณวัฒน์นะคะบอกว่าผู้เสียหายเคสนี้นะคะเขาไม่ค่อยอยากจะเอาเรื่องนะคะเพราะว่าความเสียหายเนี่ยมันเล็กน้อยแล้วก็อยากให้ผู้เสียหายเนี่ยเห็นใจเด็กทั้งสองคนด้านของน้องแมงปอค่ะได้มีการโฟนอินเข้ามารายการด้วยนะคะบอกว่าตัดสินใจค่ะว่าจะไม่รับบ้านนะคะที่แม่ตั๊กค่ะว่าจะสร้างให้แล้วนะคะเพราะมองว่าเฉพาะเรื่องของตัวเองนะคะแม่ตั๊กก็น่าจะลำบากอยู่แล้วค่ะและเธอกับผู้กันก็มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็เลยคิดว่าค่อยๆเก็บค่อยๆสร้างกันเองดีกว่าไม่รับบ้านจากเขาดีกว่าโดยบอกผ่านทางรายการโหนกระแสนะคะว่าไม่รับบ้านที่แม่ตั๊กสร้างให้หนูสงสารผู้เสียหายสงสารตัวแม่ตั๊กเองด้วยช่วงนี้เขาน่าจะลำบากหนูเองก็มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วกับผู้กันหนูกับผู้กันก็จะช่วยกันเก็บช่วยกันสร้างได้หนูขอโทษทุกๆคนที่เป็นผู้เสียหายในวันที่หนูได้ร่วมไลฟ์วันนั้นหนูไม่รู้เลยว่าต้องไปขายสินค้าอะไรบ้างก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะส่วนเรื่องวันไลฟ์ขายทองเขาบอกว่าเป็นโปรโมชั่นของทางร้านจะมีโพยแปะไว้ให้เราอ่านว่าราคาเดิมเนี่ยเท่าไหร่วันนี้ขายกี่บาทโดยงานนี้แรกเริ่มซ้อฝันเป็นคนติดต่อแม่ตั๊กไปว่าขอให้ผู้กันกับแมงปอไปไลฟ์ขายของกับแม่ตั๊กได้ไหมซึ่งตอนที่ไปเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะต้องขายสินค้าอะไรบ้างไม่รู้หน้างานซึ่งก็มีทองที่เป็นประเด็นด้วยจากนั้นพี่หนุ่มกรรชัยก็ได้เปิดอีกประเด็นขึ้นมาคุยนะคะก็คือประเด็นของพี่สาวคนหนึ่งค่ะที่ชื่อว่าเพชรพันปีนะคะหลังจากที่ถูกโยงนะคะว่าเป็นพี่สาวคนสนิทที่คอยแนะนำแม่ตั๊กหรือเปล่าค่ะโดยคุณเพชรพันปีนะคะได้กล่าวว่าไม่รู้จักไม่ได้เป็นพี่น้องกับใครใดๆนะคะกับแม่ตั๊กนะคะส่วนที่รู้จักกันนั้นค่ะเป็นเพราะว่าสามีของแม่ตั๊กค่ะได้โทรมาปรึกษานะคะเรื่องของข่าวค่ะส่วนเอาเบอร์ตนมาจากไหนนะคะตนก็ไม่ทราบเหมือนกันยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนในชีวิตซึ่งวันที่เขาโทรมานะคะก็เป็นวันก่อนที่เขาจะมาออกรายการโหนกระแสเพียง1วันและในวันนั้นตั๊กและเลขาก็ได้เข้ามาปรึกษาที่บ้านด้วยทั้งนี้ไม่ทราบว่าเป็นพี่สาวที่ถูกพูดถึงหรือเปล่าเพราะว่าพี่สาวเขามีหลายคนเมื่อถามว่าได้แนะนำให้คุณตั๊กนะคะมีการโทรไปหาอาจารย์ออสโทรไปหาทนายเดชาโทรไปหาทนายไพศาลจริงหรือไม่คุณเพชรพันปีนะคะบอกว่าเขาบอกว่าต้องการที่จะมีทนายสื่อตนก็เลยได้ให้เบอร์ทนายเดชาไป และทนายไพศาลไปส่วนอาจารย์ออสเนี่ยตนได้ให้เบอร์ไปไม่รู้ว่าเขาไปคุยอะไรกัน และย้ำทิ้งท้ายว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนจริงๆเข็ดแล้วค่ะ และในช่วงท้ายของรายการค่ะท่านผู้ชมก็ได้มีประเด็นนะคะที่ทำเอานักเรียนในห้องโหนกระแสค่ะลุกขึ้นมาปรบมือรัวๆนะคะนั่นก็คือประเด็นที่บอสณวัฒน์ค่ะได้เปิดนะคะเรื่องผลประกอบการบริษัทค่ะและความร่ำรวยที่ผิดปกตินะคะของแม่ตั๊กค่ะโดยคุณณวัฒน์นะคะได้มีการเปิดประเด็นว่าหน่วยงานก็ควรจะเข้าไปตรวจสอบนะคะเคสของแม่ตั๊กโดยบอสณวัฒน์นะคะได้บอกว่าหน่วยงานที่ควรเข้าไปตรวจสอบแม่ตั๊กค่ะคือสรรพากรเพราะว่ารายงานการเงินของเขา5ปีนะคะกำไร14ล้านแล้วเขาเอาเงินที่ไหนนะคะมาซื้อรถหรูเยอะแยะมากมายขนาดนี้แล้วนาฬิกาหรูแต่ละเรือนเป็นละล้านเขาเอาเงินมาจากไหนตัวเขาเองก็ไม่ได้ร่ำรวยมาจากไหนเพราะฉะนั้นมันจะต้องไปตรวจสอบว่ารายงานเงินของเขาเนี่ยมันผิดปกติไหมแล้วการที่เขาทำธุรกิจออกหน้าอะไรต่างๆเนี่ยแต่กลับไม่มีชื่ออยู่ในบริษัทนั้นเลยมันไม่แปลกหรอมันมีความที่ไม่ชอบมาพากลหรือไม่ก็ขอสะกิดไปถึงสรรพากรว่ามันน่าจะไปตรวจสอบเคสนี้ด้วยซึ่งบอสณวัฒน์นะคะก็ยังได้กล่าวทิ้งท้ายด้วยนะคะว่าแม่ตั๊กป๋าเบียร์ต้องมีคำตอบให้กับสังคมทำอะไรต้องมีหลักฐานแต่ถ้าไม่มีบอกได้เลยนะมีคำเดียวที่อยู่ได้คือรับผิดชอบทุกอย่างแล้วหยุดอาชีพนี้ไปเลยจากนั้นคุณแพรรี่นะคะก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเหมือนกันค่ะว่ามองคนอย่ามองให้ขาดอย่าให้เคสนี้มันเกิดซ้ำอีกคิดเงินทุกดอกแล้วบอกของแถมไม่เอานะคะต้องตาสว่างก่อนอย่าให้แผ่นทองที่เขาให้มาบังตาเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกแม่ไม่เอาเหมือนกันค่ะโอ้โหท่านผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้ค่ะยังคงต้องติดตามกันต่ออีกยาวๆนะคะเพราะหลังจากนี้ค่ะบอสณวัฒน์นะคะจะเป็นหัวเรือค่ะและนำผู้เสียหายนะคะมารวมตัวกันเพื่อบุกไปนะคะที่ทำเนียบค่ะร้องขอความเป็นธรรมนะคะกรณีซื้อทองกับแม่ตั๊กแล้วก็ป๋าเบียร์ค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel Top DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top DARA นะคะ